มาครับเช้านี้มาอัปเดตงานติดตั้งนะครับ เครื่องเสียง นี่ฮะ All New Triton นะครับ มาดูงานกันหน่อยนะครับ งานเข้า field เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดนี้ไม่บอกว่าเป็นมือสองนี่ดูไม่ออกเลยนะครับ อุปกรณ์นี่เป็นมือสองนะครับ งานซาวเป็นใหม่ทั้งชุดเลยนะฮะมาดูฮะแผงหลัง นี่ฮะแผงหลังใหม่กริบเลยติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะแผงหลังตู้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้อะคริลิกทุกอย่างนี่ใหม่กริบนะครับ บอกก่อน นี่ฮะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นอุปกรณ์มือสองไม่รู้เลยนะฮะงานสวยๆแบบนี้ฮะมีมาไม่บ่อยนะฮะชุดนี้มีมาไม่บ่อยนะฮะใครจองก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ แผงประตูหน้าขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงประตูหน้าซ้ายก็เหลืออีกนิดหน่อยฮะให้ช่างเก็บงานสักแป๊บหนึ่งครับ แผงหลังและตู้รวมถึงการทำพื้นเรียบร้อยฮะ ช่างต้นฮะเรียบร้อยนะฮะช่างต้นจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตงานสักครู่ฮะว่าจะ คืบหน้าไปยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอรับชมคลิปต่อไปครับ